สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับวิชาดนตรี ครับ เราก็จะมาเรียนเรื่องจังหวะดนตรีนะครับ จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหาวิชาดนตรีนะครับ วันนี้ หน่วยการเรียนรู้ที่2จังหวะ
ความหมายของจังหวะ ความหมายของจังหวะ จังหวะคือความสั้นยาวของเสียง และใช้กำหนดความช้าเร็วของเพลง เพลงมีทั้งจังหวะช้าและจังหวะเร็ว เมื่อเราฟังเพลงที่มีจังหวะช้าเราจะรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ แต่เมื่อเราฟังเพลงที่มีจังหวะเร็ว เราจะรู้สึกตื่นเต้นและสนุกสนานค่ะ เสียงของกลองแต่ละชนิดทำให้เรารู้สึกแตกต่างกันดังนี้ค่ะ และนี่คือภาพตัวอย่างของกลองสแนร์นะคะ กลองสแนร์จะให้เสียงดังตะละแลกแตก ฟังอีกครั้งค่ะ เสียงของกลองสแนร์เมื่อได้ฟังแล้วจะทำให้เรารู้สึกสนุกสนานค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นภาพของกลองใหญ่นะคะ กลองใหญ่จะเสียงดัง ตุ้ม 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 ฟังอีกครั้งนะคะ เสียงของกลองใหญ่จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นค่ะ ต่อไปนะคะเรามารู้จักจังหวะเพลงสากล ที่เรียกว่าจังหวะเพลงมาร์ชนะคะ ใช้สำหรับเดินแถวหรือเดินสวนสนามในงานพิธีต่างๆค่ะ ตัวอย่างจังหวะและการปรบมือตามจังหวะเพลงมาร์ชนะคะ บวกเป็นสัญลักษณ์ของจังหวะปรบมือค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นจังหวะเพลงไทย เพลงไทยคือเพลงที่ขับร้องและบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีไทย จังหวะของดนตรีไทยจะมีอยู่ 3 จังหวะดังนี้ค่ะ 1. จังหวะชั้นเดียว คือจังหวะที่เร็วที่สุด 2. จังหวะ2ชั้น คือจังหวะปานกลาง 3. จังหวะ3ชั้น คือจังหวะที่ช้าที่สุดค่ะ วิธีการตีฉิ่งนะคะ การตีฉิ่งให้เป็นเสียงฉิ่งจะเป็นเสียงแบบนี้ค่ะ และการตีฉิ่งให้เป็นเสียงฉับจะเป็นเสียงแบบนี้ค่ะ วิธีการตีฉิ่งจะต้องตีให้เสียงฉิ่งสลับกับเสียงฉับ จังหวะของฉิ่งมี 3 จังหวะดังนี้ค่ะ 1. จังหวะ 3 ชั้น เดี๋ยวเรานะคะจะนับจังหวะไปพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนเห็นขีดๆเล็กๆไหมคะ ไปนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ฉิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 ฉับ แถวนี้คือจังหวะช้านะคะ ต่อไปค่ะ จังหวะ2ชั้น เดี๋ยวเรามานับกันเลยค่ะ 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ แถวนี้คือจังหวะปานกลางค่ะ ต่อไปนะคะ จังหวะชั้นเดียวค่ะ 1 ฉิ่ง 2 ฉับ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  และนี่คือจังหวะเร็วค่ะ การอ่านบทกลอนประกอบจังหวะ จังหวะสามารถใช้เป็นตัวกำหนดความช้าเร็วในการอ่านบทกลอนได้ถูกต้องและพร้อมเพรียงกัน เราสามารถฝึกอ่านบทกลอนประกอบจังหวะได้ดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาฝึกอ่านบทกลอนนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ เครื่องหมายบวกนะคะ ให้นักเรียนปรบมือไปด้วยนะคะ เริ่มเลยนะคะ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้นำมาให้เธอ
ครับเราก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ